นี่มาแล้ว โอ้โห ของกินนะครับผมในคำถามแรกนะครับ เขาเรียกว่าอะไรดีอะใช้คำว่าหัวข้อแล้วกันในหัวข้อแรกในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับของกินก็คือ ข้าวเช้ากินบ่อย ข้าวเช้ากินบ่อยนะครับ ถ้าเป็นข้าวเช้าที่ผมกินบ่อย เอาช่วงไหนดีอะ ข้าวเช้าที่กินบ่อย ผมนึกก่อน ข้าวเช้าที่กินบ่อย บ่อยๆเลย ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ใช่ น่าจะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนี่น่าจะเป็นเมนูแบบ ถ้าเช้าอ่ะผมน่าจะกินข้าวเหนียวหมูปิ้งบ่อยที่สุด แบบ มากๆ มากๆของมากๆที่สุดคือข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ ใช่ ข้าวเช้ากะเพรากะเพราหมู แล้วผมเสียงจะจะไปเหินได้ไงอะกะเพราหมู กะเพรากะเพราปลาหมึกก็ก็มีช่วงนึงก็กินบ่อย แต่ว่าถ้าแบบ ช่วงเรียนอะไรเงี้ย ผมก็ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ ช่วงนี้กินอยู่ไหม ก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่นะ <laughs> ก็น่าจะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ แล้วเมนูข้าวเช้าที่กินบ่อยของทุกคนคืออะไรครับผม